สมัยก่อนนะ
หนุ่มทำไมไม่พูดเรื่องความชั่วของตัวเองบ้างล่ะ
ตอนถ่ายรายการนะ
เออ
เชื่อแบบว่าคนเอาสคริปต์ไป brief เนี่ยพี่มดดำคะพี่มดดำต้องทำอย่างนี้นะคะโอ๊ย
เออใช่ใช่ใช่
ผู้ยังใส่หน้าเขาเลย
เอาไปอ่านเองสิงี้
เอารองเท้ามันไม่ถูกใจเอาปาใส่คนทำเสื้อผ้าอีก
หนุ่มบ้าหรือเปล่า ดูสิคนหนุ่มหนุ่มมันช่วงแวกให้คนด่าเอาจะแวกให้กูทัวร์ลงแล้ว
ไม่คุณคุณเป็นคนคุณเป็นคนเลวผมบอกให้
เออ
โอ้หนุ่มถ้าสมมติกูเลวหนุ่มเลวกว่าแม่ลงจากเครื่องบิน
จริงจริง อ่ะไปไป
เอาคนละไม่เอากูจะเล่าบ้าง
ไปไป
หนุ่ม
เดี๋ยว
หนุ่ม
เอาเล่าไหมเอาคนละ
ไอ้เรื่องมันไม่เกี่ยว
อีหนุ่ม
ดอกไป
ไปไป
มาคนละดอกแม่
อ่ะเล่าเล่า
ไป
งสมัยก่อนฉันยังไม่ดัง
ยังไง
เอาไรเดอร์เซ็งแต่ว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้มี
ต้องไปนั่งรอหนุ่มไม่อ่านมึงไม่ต้องอ่าน ไม่ต้องอ่านอีผี
โอเคผมผมผิดละขอโทษครับ
กูเล่าบ้างไหม
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
แม่
ไหว้ดีๆ
ขอโทษครับ
วายดิ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ผมจะไม่ปากเลวอย่างนี้แล้วครับ
ผมจะไม่ปากเร็วแล้วครับ
เออ
โอเคครับขอโทษครับ
ต่อไปนี้ตาต่อตาฟันต่อฟัน
ต่อไปนี้ โอเคครับขอโทษครับ
โอเคอ่านข่าว
โกรธโกรธโกรธ
แต่แต่ก็มีความน่ารักคือแค่เฉพาะ
เฮ้ย
ไม่
งาน
สมัยก่อน
เฉพาะงานจริง
อะไร
เรื่องมันนานมาแล้ว
ๆเออ
นานมาก
เออเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้ว
จะจบไหมหนุ่ม